ห้า เรื่องลึกลับเกี่ยวกับรหัสอาวุธนิวเคลียร์ อาวุธนิวเคลียร์ไม่ได้มีเพียงระเบิดและขีปนาวุธ แต่ยังมีรหัสที่เปรียบเสมือนกุญแจไขหีบวันสิ้นโลก รายละเอียดของรหัสเหล่านี้เต็มไปด้วยความลึกลับ ข่าวลือ และข้อเท็จจริงที่ถูกปิดบัง วันนี้จะพาไปสำรวจ ห้า เรื่องน่าพิศวงที่เชื่อมโยงกับรหัสนิวเคลียร์ ตั้งแต่ข่าวลือ รหัสง่ายจนน่าขนลุก ไปจนถึงจดหมายลับของกัปตันเรือดำน้ำ หนึ่ง ศูนย์แปด ตัว รหัสลับที่ง่ายจนน่าขนลุก มีเรื่องเล่าหนึ่งที่ถูกพูดถึงในแวดวงความมั่นคงทั่วโลก ว่าครั้งหนึ่ง รหัสเปิดใช้งานหัวรบนิวเคลียร์ของขีปนาวุธภาคพื้นดินบางชุด เคยถูกตั้งให้เป็น ศูนย์แปด ตัว เพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถใช้งานได้รวดเร็วในยุคที่เทคโนโลยียังไม่ซับซ้อนมาก เรื่องนี้กลายเป็นตำนานที่ฟังดูเหลือเชื่อ เพราะมันสะท้อนถึงความขัดแย้งระหว่างความสะดวกกับความปลอดภัยอย่างชัดเจน นักวิเคราะห์บางส่วนเตือนว่าควรฟังเรื่องนี้อย่างมีสติ เพราะในความเป็นจริง ระบบอาวุธนิวเคลียร์มีขั้นตอนการรักษาความปลอดภัยหลายชั้น ไม่ได้แค่ใส่รหัสเดียวแล้วกดปุ่มยิงได้เลย อย่างไรก็ตามในช่วงแรกของยุคอาวุธนิวเคลียร์ หลายประเทศยังอยู่ในช่วงทดลองวิธีควบคุมและยับยั้งภัย จึงมีช่องว่างทางระบบอยู่จริงในบางช่วงเวลา สิ่งที่น่ากลัวอาจไม่ใช่ตัวเลข ศูนย์แปด ตัว แต่คือความจริงที่ว่ามนุษย์เคยอยู่ใกล้ขอบเหวของหายนะ เพียงเพราะความง่ายเกินไปของการตัดสินใจ ในฐานปล่อยขีปนาวุธที่เงียบสงัด เจ้าหน้าที่ตรวจแฟ้มเอกสารรหัสอย่างเคร่งครัด แม้ตอนนี้จะไม่มีเลข ศูนย์แปด ตัวอยู่ในนั้นอีกแล้ว แต่เรื่องเล่าเกี่ยวกับมันยังคงวนกลับมาเสมอ เหมือนเงาอดีตที่ยังไม่ยอมจางหาย สอง บิสกิตกับวินาทีที่รหัสอาจหายไปพร้อมกระเป๋าสตางค์ ผู้นำประเทศที่มีอาวุธนิวเคลียร์มักพกการ์ดรหัสฉุกเฉินติดตัวอยู่ตลอดเวลา การ์ดใบนี้ถูกเรียกว่าบิสกิต เพราะมีขนาดเล็กและต้องอยู่ใกล้ตัวเสมอ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับขนมเลย แต่ในประวัติศาสตร์กลับมีเหตุการณ์ที่การ์ดเหล่านี้หาย ถูกลืมไว้ หรือถูกวางผิดที่โดยไม่รู้ตัว บางครั้งมันก็ถูกเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์จนเจ้าของไม่ทันสังเกตว่าของสำคัญที่สุดในโลกได้หายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ถึงวันนี้เรื่องจริงหลายอย่างยังคงเป็นความลับ แต่สิ่งที่ทำให้ผู้คนรู้สึกไม่สบายใจคือคำถามว่า ถ้าจุดอ่อนที่สุดของระบบป้องกันนิวเคลียร์คือความเป็นมนุษย์ แล้วระบบสำรองถูกออกแบบไว้อย่างไร หากผู้นำบาดเจ็บ สูญหาย หรือถูกตัดขาดจากการสื่อสาร จะเกิดอะไรขึ้นในวินาทีนั้น ภาพเจ้าหน้าที่เปิดช่องเข้ารหัสสื่อสารผ่านคลื่นพิเศษ และปฏิบัติการตามคู่มือความปลอดภัยอย่างเร่งด่วน คือสิ่งที่ทำให้โลกทั้งใบต้องฝากความสงบไว้กับการ์ดเล็กๆเพียงใบเดียว เบื้องหลังเรื่องนี้คือศิลปะแห่งการออกแบบระบบกันพลาดที่ซับซ้อนที่สุด นักวางแผนความมั่นคงต้องคิดเผื่อทุกความผิดพลาดของมนุษย์ ตั้งแต่การตรวจสอบตัวตนหลายชั้น การแบ่งหน้าที่ตรวจซ้ำโดยหน่วยงานต่างสาย ไปจนถึงการซ้อมสถานการณ์ผิดปกติที่ไม่มีอยู่ในตำรา เพื่อให้แน่ใจว่าไม่ว่ามนุษย์จะพลาด ระบบจะไม่พลาดตามไปด้วย สาม กระเป๋านิวเคลียร์ฟุตบอลกับเครือข่ายคำสั่งไร้ใบหน้า ภาพที่หลายคนคุ้นตาจากข่าวทั่วโลกคือเจ้าหน้าที่ที่ติดตามประธานาธิบดีสหรัฐที่มักถือกระเป๋าดำทรงแข็งไว้แน่น กระเป๋านี้ถูกเรียกว่านิวเคลียร์ฟุตบอล ข้างในไม่ได้มีแค่ปุ่มแดงเหมือนในหนัง แต่มีเอกสาร คู่มือ สถานการณ์จำลอง รหัสลับ และอุปกรณ์สื่อสาร เพื่อเชื่อมต่อผู้นำกับระบบสั่งการทางทหารจริง เมื่อใดที่ผู้นำออกงานต่อหน้ากล้อง ภาพของเจ้าหน้าที่ชุดดำที่เดินตามไม่ห่างพร้อมกระเป๋าใบนั้น มักทำให้คนดูรู้สึกถึงอำนาจและแรงกดดันที่มองไม่เห็น เหมือนในกระเป๋านั้นเก็บชะตาของโลกไว้ทั้งใบ สิ่งที่น่าพิศวงไม่ใช่ตัวกระเป๋า แต่คือเครือข่ายที่มันเชื่อมถึง ตั้งแต่ห้องสื่อสารนิรภัยที่ไม่มีหน้าต่าง สถานีภาคพื้นแข็งแกร่ง สายสื่อสารเข้ารหัสหลายชั้น ไปจนถึงขั้นตอนตรวจสอบคำสั่งที่ต้องตรงกันทุกบรรทัด ระบบนี้แทบไม่เคยเปิดเผยต่อสาธารณะ เพราะหัวใจของการป้องปราม คือการทำให้อีกฝ่ายเชื่อว่าระบบทำงานได้จริง แต่ไม่รู้พอที่จะเจาะทะลุได้ ทุกคืนเจ้าหน้าที่เวรจะผลัดเปลี่ยนคอยเฝ้าประตูเหล็กที่ต้องใช้รหัสหลายชั้นเพื่อเปิดเข้าไป เสียงสื่อสารในหูรายงานการเปลี่ยนเวรอย่างเป็นระเบียบ ดูเหมือนงานประจำทั่วไป แต่ในความจริงมันคือหน้าที่ที่ย้ำเตือนว่าพลังของอาวุธร้ายแรงที่สุดในโลกถูกควบคุมด้วยวินัย ระบบและการตรวจสอบซับซ้อน เพื่อให้มั่นใจว่าคำสั่งสุดท้ายจะเกิดขึ้นได้เฉพาะเมื่อจำเป็นอย่างแท้จริงเท่านั้น สี่ จดหมายสุดท้ายของกัปตันเรือดำน้ำนิวเคลียร์ ในบางประเทศ ผู้นำรัฐบาลจะเขียนจดหมายลับฝากไว้ให้กัปตันเรือดำน้ำนิวเคลียร์ เพื่อใช้ในกรณีที่เกิดภัยร้ายแรง จนไม่สามารถติดต่อกับประเทศต้นสังกัดได้อีก และมีเหตุบ่งชี้ว่าประเทศอาจถูกทำลายจนหมดสิ้น จดหมายฉบับนั้นจะเป็นคำสั่งสุดท้ายว่าควรตอบโต้ศัตรูหรือยุติทุกอย่าง แล้วนำลูกเรือไปยังที่ปลอดภัยที่สุดเท่าที่จะทำได้ สิ่งลึกลับของจดหมายนี้ไม่ได้อยู่ที่เนื้อหา เพราะไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าผู้นำเขียนว่าอะไร แต่คือความหนักใจที่กัปตันจะต้องเผชิญ หากวันหนึ่ง การสื่อสารขาดหายไปนานผิดปกติ ไม่มีสัญญาณจากศูนย์บัญชาการ เขาจะต้องเดินไปยังตู้เก็บจดหมาย เปิดออกตามขั้นตอน และพบกับข้อความที่อาจเปลี่ยนชะตาของทั้งโลก บางคนอาจได้รับคำสั่งให้โจมตี ขณะที่บางคนอาจเจอเพียงประโยคสั้นๆ ที่ฝากการตัดสินใจไว้กับสามัญสำนึกของตนเอง ในมุมกว้าง จดหมายลับนี้สะท้อนความไว้วางใจสูงสุด ระหว่างผู้นำประเทศกับผู้ใต้บังคับบัญชา มันเป็นระบบที่ผสมความเชื่อใจและความรับผิดชอบไว้ในมือของคนเพียงไม่กี่คน บางคนมองว่าวิธีนี้ทั้งน่าประทับใจและโหดร้าย เพราะทำให้ภาระของชะตากรรมมนุษย์อยู่บนบ่าของกัปตันเพียงคนเดียว แต่ในอีกมุมหนึ่ง หลายคนเชื่อว่าจดหมายนี้คือเกราะป้องกัน เพื่อป้องกันไม่ให้โลกถูกทำลายด้วยการตอบโต้โดยไร้เหตุผลจากเครื่องจักรสงคราม ห้า สายฟ้าแลบจากเรดาร์ วิกฤตสัญญาณเตือนผิดพลาดที่เกือบกดรหัสจริง ในช่วงปลายศตวรรษที่ ยี่สิบ โลกเคยอยู่บนเส้นด้ายหลายครั้ง เพราะความเข้าใจผิดของเครื่องจักร ระบบเรดาร์และดาวเทียมเตือนภัยเคยแปลความผิด เห็นสิ่งธรรมดาอย่างจรวดลองอวกาศ หรือปรากฏการณ์ทางอากาศเป็นการโจมตีด้วยขีปนาวุธจริงๆ ภายในศูนย์ควบคุม เต็มไปด้วยเสียงสัญญาณเตือน เจ้าหน้าที่นั่งประจำหน้าจอสีเขียว มองตัวเลขที่ไหลไม่หยุด ทุกสายตาจับจ้องพิกัดซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะรู้ดีว่าหากสั่งการผิดแม้แต่เพียงเสี้ยววินาที ผลที่ตามมาอาจกลายเป็นหายนะระดับโลก หลายครั้งในประวัติศาสตร์ มนุษย์เพียงหนึ่งหรือสองคน คือเหตุผลที่โลกยังไม่ลุกเป็นไฟ พวกเขาเลือกรอเพื่อให้ข้อมูลชัดเจนขึ้น ก่อนจะพบในเช้าวันต่อมาว่าเป็นเพียงการเตือนที่หลอกลวง เหตุการณ์เหล่านี้สอนให้รู้ว่าระบบที่ดีไม่ควรพึ่งแค่เทคโนโลยี แต่ต้องเปิดโอกาสให้คนกล้าตั้งคำถาม ยอมรับความไม่แน่นอน และมีขั้นตอนหน่วงเวลา เพื่อให้เหตุผลได้ทำงานก่อนอารมณ์จะนำพาไปสู่คำสั่งที่ไม่อาจย้อนกลับได้ เพราะรหัสนิวเคลียร์ในความจริงไม่ได้เป็นเพียงแค่กุญแจเปิดปิดอาวุธทำลายล้าง แต่มันคือระบบที่ผสมผสานระหว่างคน เครื่องจักร และเวลา ถูกออกแบบมาเพื่อให้มีช่วงหายใจแห่งสติ ก่อนที่โลกจะเปลี่ยนจากความผิดพลาดเล็กน้อย ให้กลายเป็นจุดจบของมนุษยชาติ เรื่องรหัสนิวเคลียร์สะท้อนความพยายามของมนุษย์ที่จะควบคุมพลังทำลายล้างสูงสุด ผ่านระบบที่ซับซ้อน และเต็มไปด้วยมาตรการกันพลาด ไม่ว่าข่าวลือหรือเหตุการณ์จริงจะเป็นเช่นไร บทเรียนสำคัญคือความรับผิดชอบและสติที่ต้องมีเหนืออารมณ์ เพราะท้ายที่สุดแล้ว รหัสที่แท้จริงของอารยธรรม อยู่ที่การป้องกันไม่ให้โลกก้าวพลาดไปสู่หายนะ